สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมพามาดูฝรั่งใส้แดงนะครับ หรือพันธุ์นี้นะครับมันชื่อว่าหงเป่าสือนะครับ เป็นพันธุ์ไต้หวันแท้นะครับคุณผู้ชม จุดเด่นของพันธุ์นี้เลยนะคุณผู้ชมข้างในมันจะแดงนะครับ อืมนี่แดงสวยเลยนะครับ ให้รสชาติที่หวานมากๆเลยนะครับ แล้วมีลูกนะครับติดให้เรากินทั้งปีเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันดียังไงบ้างนะครับไป คุณผู้ชมครับฝรั่งพันธุ์นี้นะครับก็ปลูกประมาณหกเดือนถึงแปดเดือนนะครับก็จะติดลูกให้เราได้ทานแล้วนะครับเราก็มีติดทั้งปีเลยนะครับคุณผู้ชมพันธุ์นี้ เอ่อพันธุ์ของไร่ชายเคของเราเนี่ยนะครับเป็นกิ่งตอนนะครับก็ปลูกมันก็จะให้ผลผลิตที่ไวนะครับ วิธีปลูกก็ง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์อันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับคุณผู้ชมเราเลี้ยงไว้ในถุงก่อนนะครับให้รากเยอะนะครับผม ก็เอาไปลงปลูกเหมือนไม้ผลทั่วไปเลยนะครับก็ประมาณ หกเดือนแปดเดือนนะครับเราก็จะได้ไซส์นี้ ไซส์นี้ก็จะเป็นอันนี้ผมไม่ได้ดูแลเลยนะครับปุ๋ยเป๋ยเนี่ยผมไม่ได้ใส่เลยก็ปลูกตามธรรมชาตินะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ เจ็ดแปดเดือนก็ได้ลูกแล้วได้ลูกได้ดอก รสชาติของฝรั่งพันธุ์นี้นะครับให้รสชาติที่หวานกรอบนะครับฟังผมดีๆนะครับคุณผู้ชมหวานมากๆเลยนะครับดูนี่นะครับ อื้อหือ อื้อหือฟินมากครับคุณผู้ชม อืม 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 นี่กินสดๆใต้ต้นนะครับแต่เราไปเอาไปแช่เย็นอร่อยกว่านี้อีก
ท่านใดสนใจอยากได้พันธุ์ฝรั่งใส้แดงไปปลูกนะครับ สามารถทักมาหาไร่ชายเคได้เลยครับ ทางไร่เรารับประกันสายพันธุ์แท้นะครับ คุณผู้ชมจะไม่ต้องกลัวโดนหลอกเลยนะครับ ไร่เรามีที่ตั้งหน้าร้านชัดเจนนะครับ ไร่อยู่สุพรรณบุรีอำเภอศรีประจันนะครับ ดูที่อยู่โดยละเอียดได้หน้าเพจเราเลยนะครับ เราขายของมานานแล้วนะครับ เพจเรามีคนติดตามหลายแสนคนนะครับผม